สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 9 กันยายน 2563 นะครับ ตอนนี้เช้าตรู่ราคายังไม่ประกาศนะครับ ผมขออนุญาตสรุปราคาเมื่อวานกันนิดนึงก่อนนะครับ จะไปได้เดี๋ยวจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ย ราคาทองคำก็ผันผวนทีเดียวครับ ลงมาก่อนแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยล่าสุดมันก็เหมือนกับยืนอยู่เท่าเดิมฮะ แต่มันไม่เท่าเดิมครับมันมีราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแพงๆสำหรับคนที่ซื้อขายกันไปภายในวันภายในคืนนะครับ คราวนี้เมื่อวานนะครับวันที่ 8 กันยายนเนี่ยประกาศกันทั้งหมด 4 ครั้ง ทองคำแท่ง 96.5% เนี่ยราคาขายออกเนี่ยปิดไปที่ 28,600 บาทครับ ราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 28,500 บาท ในขณะที่ราคาทองรูปพรรณ ขายออกปิดไปที่ 29,100 บาท รับซื้อคืน 27,985 บาท ดูราคาย้อนหลังนะครับ ซื้อขายขายกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องมา มองภาพรวมว่าจริงๆทองโลกนั่นแหละครับที่นิ่งๆนะเพราะจริงๆราคาทองไทยนี่ก็ขึ้นสลับลงฮะ ค่าเงินบาทก็นิ่งๆครับเมื่อวานคือทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเพียงแต่การขึ้นลงเนี่ย มันเป็นแค่ทองโลกที่ซื้อขายขายกันเนี่ยแพงสุดก็ประมาณสัก 1,930 เหรียญ นะครับก็ทำให้ราคาทองในประเทศแพงสุดเมื่อวาน 28,700 บาท ถูกสุดก็ 28,600 บาทสำหรับราคาทองคำแท่งนะ รูปพรรณก็ 29,200 ครับ แพงสุดถูกสุดก็ 29,100 บาท ทีนี้มาดูราคาทองคำนะครับ ออนไลน์กันบ้างนะครับคือล่าสุดเนี่ยช่วงตี 4ออสเตรเลียส่งราคามาเนี่ยนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยลงนะฮะ 20,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย 20,000 ประมาณนะฮะ 8,450 นะครับที่เป็นราคาที่ต่ำที่สุดช่วงกลางคืนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาราคารับซื้อคืนคือ 28,600 เนี่ยส่วนต่างก็มีแล้ว150นะ ใครอาจจะซื้อประมาณสัก 28,475 ก็ยังพอที่จะได้100 กว่าบาทต่อบาททองนี่พูดในมุม trading ก่อนนะครับ ท่านที่ระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องรอก่อนเพราะตอนนี้สถานการณ์ทองเนี่ยนะ ถ้ามองกันจริงๆก็คือขึ้นสลับลงในวันยังไม่ไปไหนยังไม่เผยตัวอย่างที่เห็นในรูปครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ช่วงที่ ประมาณในหลังบ่าย 3 โมงเย็นเมื่อวานเนี่ยมีแรงเทขายมาก่อน แล้วก็ช่วงประมาณสัก 6 โมงเย็นนะครับจนถึง 3 ทุ่มเนี่ยถึงมีแรงซื้อกลับเข้ามาครับ ตัวเลขผมเขียนผิดนะครับรีบไปหน่อยนะครับคือจริงๆคือ 1,905 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จุดนี้นะครับ ตัวนี้ผิดนะครับ 1,905 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยลงมาเจอแรงเทขายมาก็มีแรงไล่ซื้อกลับจนไปถึง 1,940 เหรียญโดยประมาณ ก็ 35 เหรียญนะครับที่ trading กันเมื่อคืนในมุมซื้อขายขายในคืนเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนเห็นไหมฮะดูราคาย้อนหลังมาเนี่ย ราคาก็ยังอยู่ในกรอบนี้ ก็เชื่อได้แน่นอนฮะถ้ามองประเด็นด้วยเรื่องปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพฤหัสนี้ก่อนครับประชุมธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปนะครับมีกระตุ้นเศรษฐกิจไหมมีทำ QE ไหมอัตราดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่อัตราเงินเฟ้อของยุโรปจะเป็นเท่าไหร่ และอาทิตย์หน้า ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐประชุมอีกนะครับก็2ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยประชุม กับมาตรการหรือเขาเรียกว่า money policy เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาไปฟังนู่นนี่นั่นเนี่ยก็เรียกนโยบายทางด้านการเงินเนี่ยจะเอายังไง เพราะกลุ่มประเทศนี้ก็ย่ำแย่เหมือนกันจากผลกระทบของเจ้าไวรัสโควิด -19 ถูกไหมครับตอนนี้ก็ติดกันไปแบบว่าเป็นเรื่องประจำวันไปแล้วของพวกเราทุกคนเนี่ย เฉียดจะ30ล้านคนล้านรายไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันในช่วงการวิเคราะห์นะตอนนี้สรุปข่าวก็ไปเร็วๆก่อน US ดอลลาร์นะครับยังเป็นตัวสำคัญเนี่ยนะฮะ ราคาทองปรับตัวลงเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นผลมาจากช่วงประมาณที่หลังประมาณ6โมงไปเขาทะลุ 93.2 เห็นไหม แล้วช่วง3ทุ่มที่ทองลงเยอะๆเนี่ยเขาทะลุ 93.4 อย่างที่คุยไป ทีนี้พอช่วงกลางคืนนะสลับเป็นต้นมาเนี่ยมันเกิดแรงเทขายทำกำไรของนักค้าเงินเนี่ยเห็นไหมฮะแต่แนวโน้มยังคงแข็งค่าอยู่ ซึ่งล่าสุดอยู่ที่ 93.2 นะครับวันนั้นเองเนี่ยแนวโน้มของค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าประทานโทษแข็งค่า ทีนี้คนที่ ตามคลิปมาโดยตลอดอย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าดูคลิปการวิเคราะห์เนี่ยผมชี้ให้เห็นว่ามันมีสัญญาณเนี่ยในกราฟรายวันเนี่ยมันจะแข็งค่า แต่มันขัดแย้งกันอยู่ในกราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยที่มันจะพักฐานหรืออ่อนค่าเล็กน้อยก่อน แล้วก็เตือนให้คุณผู้ชมได้ดูนะมันจะทำลายสัญญาณหรือเปล่าเดี๋ยวปรากฏเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปครับวันนี้ก็เอามาในช่วงสรุปข่าวเลยจะได้แบบว่าประหยัดเวลานิดนึงเดี๋ยวพอทองคำแท่งออนไลน์ก็เปิดตลาดตอนประมาณ 7 โมงเนี่ย จะได้ไปดูกันต่อ นะครับว่าราคาจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ย US ดอลลาร์แข็งค่านะ นั่นคือภาพรวมนะครับทีนี้พอเทียบกับค่าเงินบาท เมื่อวานก็อยู่แถวๆ91 บาท 31 บาท9 39 สตางค์คุณผู้ชม ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าต่อแต่ค่าเงินบาทอยู่เท่าเดิม จริงๆควรจะอ่อนมากกว่านี้ครับเห็นไหมครับทีนี้เราก็มาดูนิดนึงเขามีการไปทดสอบเหมือนกันช่วงกลางคืนเนี่ยนะ 30 บาท 45 ปรากฏว่าเจอแรงเทขายมา และตอนนี้ก็เหมือนกับว่าก็ปรับตัวเข้ามาที่ 31 บาท 40 ตังค์อันนี้ไม่ค่อย make sense จริงๆ มันควรทะลุ 31 บาท 45 แล้วน่าจะทดสอบ 31 บาท 50 สตางค์ ถ้า 31 บาท 50 สตางค์เนี่ยรอดูตลาด 8 โมงนิดนึงฮะ ถ้าอ่อนค่าขึ้นไปราคาทองเท่าเดิมเนี่ยราคาทองในประเทศจะแพงขึ้นนะครับ อันนี้ดูดีๆ แต่ว่ากรอบแนวรับแนวต้านมัน trading กันอยู่ตรงนี้ซื้อขายกันอยู่ประมาณ 31 บาท 35 สตางค์นะครับกับถึง 31 บาท 45 สตางค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปรับแนวรับแนวต้านเนี่ยคงใช้แนวรับแนวต้านเดิมนะที่เคยให้ไว้นะ31 บาท 30 ตังค์ก่อน ถึง 31 บาท 50 สตางค์ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นกรอบของวันนี้ต่อ แต่อะไรก็ไม่แน่ครับเพราะฉะนั้นค่าเงินเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะวันนี้8โมงฮะตลาดค้าเงินบ้านเราเปิดก็ต้องดูกันต่อ นะครับเบื้องต้น US ดอลลาร์แข็งค่าค่าเงินบาทอ่อนค่าแต่มัน การแข็งค่าของ US ดอลลาร์เนี่ยมันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันเท่ากับเมื่อวานนะจริงๆก็น่าจะอ่อนมากกว่านี้ในมุมมองครับคุณผู้ชม นะ ทีนี้ภาพรวมของตลาดทั้งหมดนะถ้ามาดูข่าวแล้วสรุปกันสั้นๆนะว่ามีอะไรกันบ้างเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำเนี่ยนะครับขึ้นมาได้เนี่ย ราคาทองขึ้นมาได้เพราะอะไรก็อย่างพาดหัวข่าวฮะ ดาวโจนส์นะปรับตัวลงไป600จุดเห็นไหม เดี๋ยวขอใช้สีดีๆนิดนึงนะครับ ดาวโจนส์ปรับตัวไป600ลงไป600จุดนะ หลังจากที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเขาลง ตลาด NASDAQ ลงไป 10% ใน3วัน เมื่อคืนตลาด NASDAQ ลงไปเนี่ยเกือบ4นะฮะ ประมาณ 4.11% ลงแรง นะครับเนื้อข่าวเดี๋ยวไปว่ากันที่การวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่พาดหัวรู้ว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์ลงหนักประมาณ600จุด นะครับตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยลงไป 10% ใน3วันเนี่ย สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงโดนเทขายมาอันนี้เราตั้งไว้ก่อนทดไว้ก่อน นะครับนี้มาดูภาพการลงก็คือยังไม่หลุดนะครับจุดสูงสุดเดิมที่เขานะครับทะลุขึ้นมาก็คือแถวแถว 27,580 นะครับอันนี้ถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับอันนี้ระวังดีๆนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเพราะว่ามันสะท้อนภาพดัชนีหุ้นต่างๆทั่วโลกด้วยนะ อย่างหุ้นตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยดาวโจนส์ขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นดาวโจนส์ลงก็ส่วนใหญ่ก็จะลงมันสะท้อนภาพเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกด้วย นะครับแล้วรอบปรับตัวที่เขาขึ้นไปล่าสุดนะ มันมีสัญญาณการกลับตัวลงใช่ไหมฮะ bearish convergence divergence อันนี้ก็ ดูดีๆนิดนึงนะครับอาจจะลงได้มากกว่านี้อีกคืนนี้ก็ต้องระวัง นะครับแต่วันนี้ถ้าพูดคร่าวๆโดยตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่มีอะไรฮะ พรุ่งนี้พฤหัสกับศุกร์ที่จะมาถึงนี่แหละครับมีอะไรแน่นอนก็ต้องติดตามกันดูต่อ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงโดนเทขายแน่นอนนะสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยต้องได้รับความนิยมนะครับ ก็ว่ากันไม่ใช่ทองฮะ US ดอลลาร์ด้วยที่มีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเห็นไหมมันเป็นภาพ safe haven 2อย่าง ทีนี้แรงหนุนของค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่านะเมื่อวานข่าวก็พาดหัวว่าเนี่ย ทำจุดสูงสุดเนี่ยครับหรือแพงสุดนะแข็งค่าสุดในรอบ4อาทิตย์เนี่ย หลังจากที่สเตอร์ลิงเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อวานแล้วนะเป็นชื่อเล่นของค่าเงินปอนด์นะครับเป็นชื่อเล่นของค่าเงินปอนด์เนี่ยเขาบอกว่า เพราะค่าเงินปอนด์เนี่ยนะครับก็อ่อนค่านั่นแหละแล้วก็หุ้นลงเห็นไหมฮะ flow มันก็เลยไหลเข้า นะครับทีนี้มาดูค่าเงินปอนด์เนี่ยเมื่อวานใครดูแล้วก็ต่อยอดกันนิดนึงนะครับว่าสัญญาณการกลับตัวลงของเขาเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะชุดแรกเนี่ย โดนทำลายไปแล้วเพราะทำ new high ต่อจากจุดเนี้ย และจากจุดนี้ก็ฟอร์มตัวอีกว่าเอ๊ะนะ จะมีสัญญาณกลับตัวขึ้นอีกก็คือ bullish convergence เนี่ยชุดที่1ชุดที่2ปรากฏว่าเมื่อคืนก็ลงจนทำ new low ใหม่ ชุดที่1ไม่เกิดชุดที่2ไม่เกิดแบบนี้ทรงของเงินปอนด์เนี่ยนะครับอ่อนต่อ นะครับเพราะตอนนี้นะครับ โลนะครับตอนนี้ก็ทำ new low ใหม่เหมือนกัน low ของราคาคือจุดต่ำสุดของราคาเป็นจุดต่ำสุดของ RSI ตอนนี้ไม่มีสัญญาณกลับตัวขึ้นหรือแข็งค่าขึ้นของเงินปอนด์ พูดง่ายๆเงินทุน fund flow ไหลออกจากค่าเงินปอนด์ก็ convert ไปเงินสกุลต่างๆนั่นแหละ นะครับ US ดอลลาร์ฟรังก์สวิสนะครับหยวนพวกนี้นะครับเพราะตอนนี้เองถ้าไปมองดูในมุมปัจจัยพื้นฐานเนี่ย คุณบริสจอห์นสันเนี่ยแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าถ้า Brexit นะครับก็คือข้อพิพาท นะครับระหว่างสหภาพยุโรปกับอังกฤษเนี่ยเจรจาต่อรองในเงื่อนไขการออกหรือการแยกตัวของอังกฤษจากยูโรโซนไม่ได้เนี่ย ก็ต้องเดินหน้ากันต่อ นะครับเอากันดื้อๆแบบนี้เลยก็หักด้ามพลากันด้วยเข่า แต่มันก็สะท้อนออกมานะครับว่าความน่าเชื่อมั่นของสกุลเงินก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันก็มีการซ้อนแผนกันอยู่นะคุณผู้ชม นะครับค่าเงินเนี่ยตอนนี้ประเทศไหนที่ทำให้อ่อนโดยสมเหตุสมผล นะคือมีเหตุผลมารองรับหน่อยนั่นแหละ ก็อย่างที่เรียนฮะ มันจะดึงเงินเข้าประเทศได้มากกว่าครับพยายามดั้มตัวเองให้อ่อน Japanese model นะในลึกๆก็ฟังกันเมื่อวานกันเรียบร้อยแล้วแหละผมเข้าใจนะครับอันนี้ก็เอายกตัวอย่างให้ดูว่าจริงๆค่าเงิน ที่อ่อนค่าเนี่ยมันจะดีกับเศรษฐกิจของประเทศในช่วงนี้พยายามเร่งการส่งออกดึงเงินกลับเข้ามาในประเทศให้มากที่สุดนะครับแล้วก็บริโภคนะครับหรือใช้จ่ายภายในประเทศ นะครับนี่คือส่วนสำคัญในการที่จะพาตัวเองให้รอดประเทศตัวเองให้รอดในช่วงนี้นะครับพอปอนด์อ่อนค่า นะครับ US ดอลลาร์มันเลยแข็งได้2ด้านเลยคือตลาดหุ้นก็ลง เห็นไหมฮะค่าเงินก็ลงนะค่าเงินของเพื่อนบ้านเนี่ยแย่เองก็ไหลเข้า US ดอลลาร์ ทีนี้มันกดดันราคาทอง คือลงมาก่อน แต่เผอิญตลาดหุ้นลงด้วยฮะ คนที่บอกว่าUS ดอลลาร์ก็ชักจะแพงแล้วเนี่ยก็มาพักไว้ที่ทองด้วยไงมันก็เลยมีแรงซื้อเขาก็เลยพาดหัวมาทองปรับตัวขึ้นหลังจากที่หุ้นเนี่ยมันลงนะครับมันก็ให้ภาพที่ว่าความต้องการหรือ demand เนี่ยยกภาพของ safe haven เข้ามา ทองก็เลยขึ้นกันมาด้วยนะฮะวันนั้นทองลงจาก US ดอลลาร์แข็งอันนี้ถูกต้องแล้วฮะ แต่ US ดอลลาร์แข็งมี2ทางนะ1เป็นสินทรัพย์เสี่ยงที่โดนเทขายออกมาและไหลเข้าสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือ US ดอลลาร์แต่2เนี่ยในตะกร้าเงิน bucket currency พวกนี้นะครับสกุลหลักๆเลยคือเงินปอนด์สเตอร์ลิงอ่อนค่าเข้าไปอีกนักลงทุนก็เลือกที่จะ convert หรือแลกเปลี่ยนกลับมาเงินนะครับที่มีความแข็งค่าคือถ้าคุณถือเงินที่อ่อนค่าเวลาคุณไปซื้อของพูดง่ายๆคุณไปช้อปปิ้งที่นู่นที่นี่คุณก็ต้องจ่ายเยอะ นะครับคุณก็ต้องมาถือเงินที่สกุลที่แข็งๆคุณจะได้จ่ายน้อยๆมันมีในมุมแบบนี้ US ดอลลาร์เลย2เด้ง ทองมันเด้งเดียวจากหุ้นที่ลงแล้วมันกดทองไม่ให้ขึ้นไม่ให้ทะลุไปมากเพราะว่าถามว่าทำไมคือ US ดอลลาร์มันดีกว่าเพราะภาพรวมคือถูก ราคามันถูกกว่าทองอ่ะทองยังไม่มีการเข้าซื้อเห็นไหมก็ซื้อมาบ้างหลังจากที่ถูกๆก็มีการ trading อ่ะ 1,910 เหรียญหลุดลงไป 1,905 เหรียญเนี่ยครับก็มีแรงซื้อกลับทันที แต่ถามว่ามันมากมายหรือแย่งกันซื้อจนทะลุ 1,945 1,955 ไหมอันนี้ต้องน่าจับตาครับว่าวันนี้จะเอายังไงต่อแต่ภาพรวมนะครับยังคงเรียนคุณผู้ชมกับคุณผู้ฟังนะราคาทองเนี่ยยังคง sideway ต่อ นะครับและมีโอกาสที่จะนะหลุด 1,910 เหรียญก็เป็นไปได้เพราะค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้ เอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำนะครับ สัญญาณการกลับตัวลงที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยโดนทำลายแล้วนะฮะตัวนะครับ bearish convergence divergence เพราะ1นะครับราคาทำจุดสูงสุดใหม่เห็นไหมฮะจากจุดที่ผมจุดไป และตัว RSI หรือ Relative Strength Index ดัชนีชี้วัดการเคลื่อนไหวเป็นไงทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยอ่ะ พอสัญญาณปรับตัวลงนะครับจากชุดนี้ที่เขาพยายามฟอร์มตัวเมื่อวานในคลิปเมื่อวานที่คุยไปแล้วนะฮะ ไม่เกิดขึ้น โดนทำลายก็แสดงว่ามันไปสอดคล้องกับกราฟรายวันที่ตอนนี้ US ดอลลาร์จะแข็งค่า เพราะฉะนั้นในกราฟราย4ชั่วโมงในกราฟราย1ชั่วโมงถ้าจำตุ๊กตามาโตรสกาได้แม่ลูกดกอ่ะมันซ้อนซ้อนซ้อนในซ้อนกัน1ชั่วโมง4ชั่วโมงถ้าฟอร์มตัวแบบนี้นะครับก็คืออย่างมากสุดตอนนี้นะ เขาอาจจะปรับตัวอ่อนค่ามาที่93ถ้วนหรือ 92.8 นะครับ แต่ นะครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวลงก็เป็นการพักฐานได้ในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีกรณีที่ขึ้นไปเลยก็ได้ พักฐานก่อนก็มีการซื้อก็ได้หรือพักฐานแบบลึกๆหน่อย 92.8 ก็มีการซื้อไปได้ และแนวต้านสำคัญก็คือเส้นนี้แนวโน้มขาลงเนี่ยจะเบรกขึ้นไปก่อนหรือเปล่า จะเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีในช่วงการวิเคราะห์นะครับแต่โดยธีมโดยอารมณ์ตอนนี้ US ดอลลาร์อาจจะพักฐานได้หน่อยหนึ่งแล้วก็แข็งค่าพอแข็งค่านั่นแหละครับมันกดทองให้ลง นี้ทองจะยืนอยู่ได้คุณต้องไปเชียร์ หรือเราต้องไปลุ้นตลาดหุ้นให้ลงต่อ ถ้าตลาดหุ้นลงต่ออย่างน้อยที่สุดเวลาทองลงมาเงินมันก็หนีมาที่นะครับทองคำไง แต่ถ้าหุ้นขึ้น US ดอลลาร์แข็งระวังการพักฐานครับ1865เนี่ยหลุดเนี่ยโลเดิมได้เห็นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับตลาดหุ้นเริ่มมีอิทธิพลกับราคาเพราะตลาดหุ้นเคลื่อนไหวละ ไม่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดการ rebound ขึ้นเพราะราคาลงมาเนี่ยถ้านักลงทุนเห็นว่าเนี่ย หุ้นน่ะลงมาเยอะเดี๋ยวเข้าไปซื้อแล้ว US ดอลลาร์แข็งด้วยนะครับได้เห็นนะครับ low เดิมไม่ใช่ไม่เห็นนะเห็นตลาดหุ้นลงอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะซื้อกลับมาได้ก็ trading ในมุมเหมือนกันเนี่ยในวันในคืนคือตลาดหุ้นเนี่ยจะเผยตัวจริงๆออกมาเนี่ยอย่างที่เรียนคุณผู้ชม หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเอาว่าวันเลือกตั้งนับคะแนนเนี่ยวันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นจะผันผวนมากครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้ที่ต้องพยุงตลาดหุ้นก็คือ President Trump นี่แหละ นะครับอย่าง Hidden Agenda วาระซ่อนเร้นเนี่ยยังไงก็ต้องเอาไว้ต่อ เพราะว่านะครับตลาดหุ้นพังฐานเสียหายแน่นอนคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งจริงๆนะครับเรื่องของตลาดหุ้นเองเนี่ยมันเป็น ถ้าวัดกันจริงๆนะ ผมแยกแบบเอาเนื้อมาเลยนะตอนนี้ที่แกตามคุณโจไบเดนอยู่เนี่ย คนที่ได้รับการศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะครับคุณผู้ชมครับ แกเลือกคุณทรัมป์ แต่คนที่มีได้รับการศึกษานะครับมากกว่าปริญญาตรีนะครับนี่ผลสำรวจของเขานะเขาเลือกคุณโจไบเดน เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับการศึกษามากกว่าปริญญาตรีเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ขนาดที่เป็น college วิทยาลัยเองเนี่ยนะครับ สินทรัพย์ส่วนหนึ่งเขาอยู่ในตลาดหุ้นจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพบ้านเขานั่นแหละเขาเรียกกองทุน 401k นั่นแหละคุณผู้ชม นะถ้าคุณทรัมป์จะนะครับดึงมวลชนตรงนี้ไว้ได้ในเรื่องการเลือกตั้งจะต้องทำให้หุ้นขึ้นหรืออย่างน้อยที่สุดอย่าลงเยอะ วันดาวโจนส์เนี่ยเห็นไหมฮะลงเยอะๆเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวได้ดูอีก นะครับว่ามีแรงซื้อกลับหรือเปล่าหรืออาทิตย์หน้าธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจอีก แบบนี้จะดีกับตลาดหุ้น และจะอาจจะทำให้ US ดอลลาร์พักฐานได้เพราะภาพของ inflation ก็จะเข้ามานะครับแน่นอนว่า 1,955 ก็น่าลุ้นว่าจะทดสอบหรือเบรกไปหรือเปล่าแต่เราต้องว่ากันที่อาทิตย์นี้ก่อนครับ นะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เช้านี้นะครับ อย่างเมื่อคืนที่ได้กันมานะครับถ้าสมมุติว่านะ 1,925 นะครับใครติดอยู่ก็ขึ้นมาเท่าเดิมแล้วเพราะมันทะลุไปแล้วด้วยซ้ำไปกับ 1,910 เหรียญใครไปหามาได้เมื่อคืนนะครับแน่นอนฮะตอนนี้เป็นมุม trading ก็อย่างที่บอกครับ แนวต้านสำคัญก็2จุดนะครับ 1,900 นะครับ45 1,955 ก็พิจารณากันดูว่าพอใจตรงไหน นะครับบางท่านได้มาถูกเยอะๆนะครับก็อาจจะกำไรเยอะหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวัง 1,985 นะครับ US ดอลลาร์ทรงแข็งครับตอนนี้ขึ้นไปก็ดีฮะ ไม่มองไกลไปมากกว่านี้เลยครับ นะถ้าสมมุติ เขา อ่อนตัวลงมาเนี่ยต่ำกว่า 92.8 ของ US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะได้เห็น 1,985 แต่ช่วงนี้แนวต้านนี้จริงๆเผลอๆ 1,940 ก็ออกกันเรียบร้อยแล้วมั้ง นะครับในขณะที่ก็ลงมา low เดิมเห็นไหม เท่าเดิม 1,910 เหรียญก็ประมาณ และสัญญาณการกลับตัวขึ้นยังคงอยู่นะครับยังRSI ที่ลงมาเมื่อวานที่จุดไปเนี่ยยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่อันนี้ยังโอเคอยู่ ก็ตอนนี้เขาก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วเห็นไหม จะจบรอบไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบขาขึ้นระยะสั้นมุม trading ในวันในคืนจบไหมเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับตลาดเปิดมามีกำไรแล้วก็พิจารณาครับบอกแล้วว่า trading สั้นนะครับ 1,910 เหรียญ 1,920 1,915 ใครจะไปหา 1,905 เหรียญมาได้เมื่อคืนก็ขายทำกำไรได้ครับ เหมือนกัน ทองคำเขาเรียกว่า ออนไลน์ทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยไปหามาได้แถวๆ 28,450 แล้วกันนะครับเขียนตัวเลขกลมๆไว้ได้ นะครับ โลมันประมาณ 28,400 นะหรือใครมาแบบว่า 28,550 เป๊ะๆเลยเมื่อวานเลยเนี่ยตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับก็เชื่อว่านะ ที่เขาทำจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ 28,800 นะครับแต่แนวต้านเราที่เขียนไว้2จุดเมื่อวานคือ 28,850 นะครับ ขายให้ได้มากกว่านี้ใครพอใจ 28,800 แล้วก็โอเคครับส่วนต่างมันก็ได้เยอะอยู่นะครับส่วน 28,850 มันก็อีก50 บาทก็ลองพิจารณากันดูว่าเป็นยังไง นะฮะเบื้องต้นมันก็เป็นอย่างนี้ นะฮะ คือ เราก็ได้เห็นแล้วแหละคือจริงๆเขาขายชุดใหญ่แหละอาจจะขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงก็แล้วแต่ว่าถึงตรงไหน นะครับแต่ US ดอลลาร์ที่แข็งค่าครับถ้าไม่หลุด 92.8 คุณจะเห็นภาพ trading เหมือนเดิม แต่วัน2วันนี้ระวังนะครับช่วงก็คือถ้าดูว่าวัน2วันนี้เราจะไปดู1นะครับ ปอนด์สเตอร์ลิงวันพฤหัสนะครับเพราะนะครับเรียก ECB นะครับธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปเนี่ยจะประกาศนะครับนโยบายทางด้านการเงินอันนี้ก็ต้องจับตา แต่ในวันเดียวกันเนี่ยก็คือวันพฤหัสเนี่ยมันมีตัวเลขนะครับขอรับสวัสดิการว่างงาน ผมเขียนตัวย่อแล้วกันนะ unemployment rate นะครับก็คือUNMR แล้วกัน unemployment rate ในตัวนี้นะครับไม่ใช่ rate นะครับคือตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยนะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมันก็สะท้อนต่อถ้าขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นคนตกงานเยอะขึ้นเป็นลบกับตลาดหุ้นนะ มันก็มีมุมอย่างนี้อยู่ว่ามันจะขัดกันไหมสองปัจจัยเนี้ยพฤหัส วันนี้ยังเป็นมุม trading แต่วันพฤหัสอาจจะเหวี่ยงกรอบกว้างขึ้นต้องพูดอย่างนี้ กรอบกว้างขึ้นก็เหมือนว่าไปข้างบนเนี่ย 1,985 ได้และอาจจะหลุด low เดิมมาที่ 29,265 ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากรอบกว้างขึ้นเนี่ยเท่าไหร่ 29,200 ลงมาได้ขึ้นไปได้ และประมาณ 27,500 อาจจะเหวี่ยงลงมาถึงนะครับหรือใกล้เคียงแต่เบื้องต้นวัน 2 วันในวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้สักช่วงเช้าๆเนี่ยยังเป็นมุมนี้อยู่นะครับ trading มีกำไรก็ขายอ่อนตัวลงมาค่อยซื้อเช่นเดิม นะฮะส่วนท่านที่ลงทุนกับสมาคมนะครับโดยใช้ราคาสมาคมนะครับเมื่อวานก็ 28,600 มีถ้าบางท่าน conservative มากไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็ขึ้นไปก่อนเนี่ย ดูแล้วก็ นะครับอาจจะประมาณ 28,800 หรือ 28,750 กำไรสัก100 150 ก็แล้วแต่เขาจะประกาศค่าเงินบาทช่วยไหมก็อาจจะเป็นมุมนั้นแต่จริงๆก็คือแนวต้านที่สำคัญยังอยู่จุดนี้นะครับจะชี้ให้ดูเนี่ย 28,800 ถ้วน นะครับถ้าซื้อมาได้ที่ 28,600 ถ้าขายได้จุดนี้นะก็ดีกำไร200หรือ150หรือ100หนึ่งบางท่านที่พอใจก็โอเคฮะ แต่นะครับท่านที่บอกว่าเอ้ยไม่ได้ซื้อแล้วเสียดายคุณผู้ชมครับมันยัง sideway ต่อ มันยังเป็นกรอบ sideway ครับไม่ต้องกลัวฮะ เราตกรถดีกว่าขาดทุนหรือติดดอย เชื่อไว้เสมอคือเรามีกระสุนที่พร้อมที่จะใช้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าเฉลี่ยพร่ำเพรื่อครับ เฉลี่ยไปแล้วนะครับจะเฉลี่ยให้หมดเนี่ยไม่ใช่นะครับดูคลิปย้อนหลังๆนิดนึงเกี่ยวกับมุมในการเฉลี่ยหรือ money management ที่เคยบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้ให้ดีเฉลี่ยให้เป็นเนี่ยนะครับก็ออกได้ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือเงินสดไว้ก่อน นะครับเฉลี่ยไปแล้วอดใจไว้นิดนึงเผื่อเขามีราคาหรือในมุมที่ลงมาเยอะๆ แล้ว RSI ก็หลุดนะครับอยู่เข้าอยู่ในช่วงของเขต oversold หรือขายกันเยอะเนี่ยค่อยกลับเข้าไปซื้อ นะฮะมีกำไรวันนี้ก็พิจารณาครับ100 150 200 ราคาสมาคมเปิดมาร้านทองอยู่ใกล้บ้านขายก็เอาทองไปส่งก็จบ นะครับรอบต่อไปก็รอเขาอ่อนตัวใหม่ นะวัน2วันนี้ยังได้เห็นภาพอยู่แต่ถ้าให้ดีเนี่ยรอเผยตัวนะวันที่15กันยาเลยทั้งธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐคือเอาชัวร์ก่อนว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยรอเผยตัวว่าธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐจะว่ากันยังไงเพราะจริงๆมันก็ดีกับทองนั่นแหละโดยภาพรวมนะครับเพียงแต่ตอนนี้ถ้ามองโดยการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคเหมือนยูสลาจะยังแข็งค่าต่อครับเพราะฉะนั้นทองมีโอกาสถูกต่อนะในมุมของการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิค แต่ถ้าวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยโดยอารมณ์ตลาดหรือการคาดการณ์เขาต้องมองว่า ตลาดเนี่ยหรือธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่านะ น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อ หุ้นขึ้นยูเอสดอลลาร์อาจจะอ่อนค่ามันค้านกัน แต่เราไม่รู้ว่าตัวเลขประกาศเป็นยังไงหรือ mood and tone หรืออารมณ์ของตลาดจะไปในทิศทางไหนเพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าคุณประกาศสหรัฐประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจนะ พิมพ์เงินต่ออัตราเงินเฟ้อสูงต่ออันนี้ US ดอลลาร์อ่อนแน่นอนเพียงแต่ตอนนี้ การที่เขาอ่อนค่าปรากฏว่าเขามีการแข็งค่า จากภายนอกซึ่งไม่ได้ตัวเขาก็คือการอ่อนค่าของเงินปอนด์นั่นแหละครับที่ช่วยพยุงไว้ กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะอ่อนเยอะๆให้ทองขึ้นปรากฏว่ากลับมีมุมที่แข็งค่าเข้ามาได้เพราะเงินทุนเนี่ยไหลออกจากค่าเงินปอนด์หรือค่าเงินยูโรที่เขาทะเลาะกันคือเขาไม่ลงรอยกันเจรจากันไม่ได้ในมุมของ Brexit นะครับกลับเข้ามาที่ US ดอลลาร์มันก็เลยแบบว่าทรงๆสุดๆอยู่ในช่วงนี้นะครับราคาทองก็เลยไม่ไปไหนเพราะว่าค่าเงินช่วงนี้นะครับก็ผันผวนอยู่ นะฮะทองลงนะครับ US ดอลลาร์แข็งค่าเกิดจากตัวนี้เพราะฉะนั้นในมุมของตลาดก็จะจับตาอยู่เรื่องนี้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเช่นเดิมนะครับอันนี้เอาภาพคร่าวๆอาจจะเร็วนิดนึงต้องขออภัยด้วยแต่ก็เป็นการสรุปข่าวและหลังจากนี้ช่วงสายๆเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อหลังจากราคาสมาคมเปิดแล้วเนี่ยนะครับจะมีการวิเคราะห์ในเชิงลึกต่อว่าข่าวเป็นยังไงอะไรต่อราคาจุดรับซื้อจุดขายเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ช่วงสายวันนี้